ส่องบรรยากาศครอบครัวหมื่นล้านทำบุญครบรอบ 9 ปี ให้คุณหญิงแม่ผู้ล่วงลับ เป็นภาพบรรยากาศงานที่เต็มไปด้วยความรักและความทรงจำมากมาย ล่าสุดกรณ์ ณรงค์เดชได้โพสต์ภาพหลังจากที่ทำบุญครบรอบการจากไป 9 ปี ของคุณหญิงแม่ คุณหญิงพรทิพย์ โดยได้โพสต์ระบุแคปชั่นว่า เป็นเวลา 9 ปีแล้วที่คุณแม่ไปอยู่บนฟ้า วันนี้ครอบครัวเราทำบุญส่งไปให้หมามีนะครับหมามีไม่ต้องเป็นห่วงป๊าป๊านะครับ พี่กบกอลิต้า พิมพัฒกวิน จะดูแลป๊าป๊าอย่างสุดความสามารถครับ และก่อนจะถ่ายทอดทุกคำสอนที่หมามีได้สอนกรให้กวินอย่างแน่นอนครับ รักและคิดถึงตลอดไปครับ Forever in our heart หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ ด้วยความเคารพและระลึกถึงเสมอค่ะ ระลึกถึงคุณหญิงท่านเสมอครับ นางฟ้าในใจตลอดไป เข้มแข็งแล้วก้าวเดินต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้ครับ กราบด้วยความระลึกถึงค่ะ ครอบครัวน่ารักและอบอุ่นมากๆค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ